อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเส็ง หรือปีงู คนเกิดปีมะเส็ง ปีงู คือผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2460 2472 2484 2496 2508 2520 2532 2544 2556 อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเส็ง สุภาพและมั่นใจคือนิสัยของคนปีงู นอกจากนี้ยังมีอารมณ์ขัน คุยเก่ง ชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่ก็ขี้เบื่อ มุ่งมั่น อดทน สุขุม ถ้าใครมาแรงใส่ก็จะตอบโต้และเอาคืนทันที เป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษา แต่ไม่ชอบฟังข้อเสนอแนะของคนอื่น เวลามีสถานการณ์คับขัน คุณดูเหมือนเป็นคนอวดดีและเห็นแก่ตัว แต่พอทุกอย่างคลี่คลาย คุณก็จะกลายเป็นคนสงบนิ่ง เจียมเจียมน่ารัก คุณมีความสุขที่สุดหากได้พูดถกเถียงหาเหตุผลและมุมมองใหม่ๆ มีเสน่ห์ลึกลับ ดึงดูดผู้คนให้อยากเข้าใกล้ ในสายตาของเพื่อนฝูง คุณเป็นคนน่าเชื่อถือศรัทธา ความสัมพันธ์จึงยั่งยืนยาวไกล คนปีงูเมื่อตกอยู่ในห้วงรัก จะโรแมนติกหวานแหวว อ่อนโยน มีอารมณ์ขัน และอ่อนไหวอย่างที่สุด ชอบให้คนรักอยู่ในการดูแล งูหวงแหนทั้งสิ่งของและบุคคลอันเป็นที่รัก จนไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ ดังนั้นคุณจึงเป็นพ่อแม่ที่ปกป้องลูก และพร้อมที่จะเข้าใจลูกอยู่เสมอ คนปีงูทำงานได้หลากหลาย เพราะฉลาดและมีความทะเยอทะยาน นักษัตรปีงูเป็นธาตุไฟ จึงต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ ชีพจร ลำไส้เล็ก และลิ้น การได้กินอาหารที่มีรสขมจะช่วยบำรุงธาตุให้แข็งแรง งูออกหากิน สำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ. 2448 และพ.ศ. 2508 งูปีนี้เป็นจอมลังเล ถึงแม้จะมีความฉลาด สามารถ ก็เอาดีได้ยากกว่างูปีอื่น แต่นิสัยดีตรงที่เชื่อถือได้ แม้บางครั้งจะถูกมองข้าม ก็อย่าคิดมากให้คุณทำตัวร่าเริงแจ่มใส และใจกว้างเท่านั้นเป็นพอ ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมใครๆถึงไม่ยอมรับคุณอย่างที่ควรจะเป็น ลองแก้นิสัยช่างเรียกร้องและครอบงำความคิดคนอื่นดู ทุกอย่างอาจดีขึ้น คุณเป็นคนจริงใจแต่ไม่ค่อยจะมีใครอยู่ปลอบใจในช่วงเวลาหดหู่ ขมขื่น ถ้าเป็นงูออกหากินเพศเมีย นิสัยความช่างลังเลจะน้อยกว่าเพศชาย ถ้าอยากมีความสุขในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว ต้องรู้จักให้และรับมากกว่านี้ คุณมีแนวโน้มจะมีลูกยาก ซึ่งก็ดี จะได้ลดการกระทบกระทั่งกัน อายุที่มากขึ้นจะช่วยให้คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ในอนาคตแม้คุณจะไม่เป็นที่ยอมรับ ก็ต้องเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อให้ตัวเองไม่ทุกข์ใจ พึงยึดหลักความถูกต้องยุติธรรม คุณจะได้สบายใจไร้ความสับสนในชีวิต งูในบ่อปลา สำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ. 2460 และพ.ศ. 2520 งูจอมดื้อและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค อึดสุดๆ เพราะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน แม้จะยากลำบาก แต่ก็ยอมรับสภาพ ขณะเดียวกันก็เป็นนักล่าความฝัน ชีวิตเลยค่อนข้างจะเหนื่อย ในวัยเด็กต้องต่อสู้ดิ้นรน แต่ก็ไม่เคยคิดโกรธโทษโชคชะตา เมื่อโตขึ้นจึงเป็นคนที่เข้มแข็งเอาตัวรอดเก่ง คุณจัดเป็นคนที่มีคุณค่าในอาชีพการงาน เพราะมีความตั้งใจสูง ตัดสินใจดีเยี่ยม และซื่อสัตย์ น่าเสียดายที่ความดันทุรังหัวแข็งของคุณอาจทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนเกิดปัญหา ดังนั้นจงนำเอานิสัยดีๆในตัวคุณออกมาใช้สร้างมิตรภาพให้คงทนยาวนาน กับคู่รักหรือคู่ชีวิต มักมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ่อยๆ แต่ก็ไม่รุนแรงจนต้องขาดสะบั้นกัน รักแท้จะเกิดขึ้นได้จากวุฒิภาวะ ถ้าเลือกคู่ได้เหมาะสม ความสัมพันธ์กับลูกๆไม่ค่อยดี เพราะคุณกดดันลูกเกินไป จงให้การสนับสนุนในสิ่งที่เขาสนใจ แม้คุณจะไม่ชอบก็ตาม เปิดใจกว้างสักนิด แล้วชีวิตครอบครัวจะเป็นสุข งูรุ่งเรือง ผู้ที่เกิดระหว่างพ.ศ. 2472 และพ.ศ. 2532 ในบรรดางูทั้งหมด งูรุ่งเรืองจะโชคดีและประสบความสำเร็จสูงสุด คุณเป็นคนกระตือรือร้น ชอบเข้าสังคม แต่ก็ขี้เบื่อถ้าไม่มีอะไรเร้าใจ เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูด มีชื่อเสียง อะไรที่คุณหยิบจับจะกลายเป็นเรื่องดีมีมูลค่าไปหมด งูรุ่งเรืองเพศเมีย บางครั้งจะต้องทนทุกข์ใจอยู่บ้าง เพราะเป็นคนชอบเสี่ยง จึงทำให้เสียเครดิต แต่สุดท้ายเธอก็ประสบความสำเร็จจนได้ คุณมีแรงดึงดูดน่าหลงใหล จงรักษาเสน่ห์ตรงนี้เอาไว้ให้ยืนยาว เมื่อใดก็ตามที่คุณพูดมากกว่า เมื่อนั้นทั้งเพื่อนฝูงและบริวารจะพากันหายหน้าไปจากชีวิต จงมีเมตตาสุขุมรอบคอบ แล้วชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในอนาคต คุณต้องระวังความโลภที่จะบังเกิดแก่ตัวคุณ ลำพังแค่คุณทำงานที่มีอยู่เรื่อยๆ ก็ได้ผลตอบแทนมากโขแล้ว แต่ถ้าเมื่อใดที่ปลื้มไปกับผลประโยชน์ วัตถุภายนอก เมื่อนั้นคุณจะได้รับความทุกข์ใจ เพราะทรัพย์สินเงินทองที่ได้ต้องแลกมาด้วยความซื่อสัตย์ที่มีมาทั้งหมดในชีวิต งูจำศีล สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2484 และพ.ศ. 2544 เป็นงูที่หลับสบายภายใต้อากาศอันหนาวเหน็บ ซึ่งหมายถึงคุณได้สะสมอาหารและเสบียงไว้เพียงพอต่อการพักผ่อนในครั้งนี้แล้ว งูจำศีลเห็นความสำเร็จเป็นเรื่องสำคัญในชีวิต และก็โชคดีที่ชีวิตเป็นไปได้อย่างใจ ข้อเสียของคุณคือ เป็นคนโลเล สองจิตสองใจ ดังนั้นถ้าตั้งใจทำอะไรแล้ว จงตั้งใจให้ถึงที่สุด แล้วคุณจะได้รับความเชื่อถือจากคนทั่วไป งูจำศีลเพศเมีย มีดวงได้สามีที่มีอายุมากกว่าหลายปี แต่ถึงจะให้แนะนำก็ต้องบอกว่า งูจำศีลทั้งสองเพศควรหาคู่ที่อายุมากกว่าตัวเองจะดีที่สุด และเมื่อลงเอยกันแล้ว ก็อย่าเหล่กิ๊กให้ครอบครัวมีปัญหา เพราะจะเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าเขาหรือเรา งูในสนามหญ้า สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2496 และพ.ศ. 2556 งูในสนามหญ้ามักไม่ชอบอยู่เฉย มีเรื่องเลื้อยไปโน่นมานี่ตลอดเวลา เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คุณฉลาดเป็นเลิศ มีพลังงานเหลือเฟือ ชีวิตเลยดูยุ่งๆเป็นส่วนใหญ่ ชีวิตคุณจะดีได้ถ้าให้ความดูแลเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ และไม่ลืมสักการะบรรพบุรุษผู้ล่วงลับทุกปี ยิ่งถ้าเป็นงูในสนามหญ้าเพศเมีย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเลยทีเดียว คุณอาจไม่ค่อยได้ดั่งใจกับเรื่องงาน เพราะไม่ว่าจะชื่อเสียงหรือความมั่นคง ต้องแลกมาด้วยการทำงานหนัก วัยเด็กจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวมากนัก อาจเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ต่างฝ่ายก็ได้เรียนรู้ที่จะปรับความเข้าใจและความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ คุณเป็นงูที่ชอบความมีชีวิตชีวา ก็เลยติดจะเจ้าชู้ไปบ้าง ทำให้หาคู่ที่จริงได้ยาก แต่หากลงเอยกับใครแล้วก็จะซื่อสัตย์และความภาคภูมิใจในคู่ของตัว ถ้าไม่ทำตัวออกนอกลู่นอกทาง รับรองว่าชีวิตครอบครัวจะมีความสุขและความสำเร็จ เมื่ออายุมากขึ้น ฐานะการเงินของคุณก็จะมั่นคงขึ้น